ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอนะครับ ที่ดิน สิบเอ็ด ไร่นะครับ ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนสายหลัก ตำบลหนองปิง ตำบลสระกระโจมนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีรถวิ่งผ่านโดยตลอด ครับ สิบเอ็ด ไร่นะครับ สิบเอ็ด ไร่ อ่า ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท นะครับ สนใจก็มาต่อรองราคานะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ อ่า ที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เนี่ย อยู่ตรงนี้เลยนะครับ มีรถยนต์วิ่งผ่านอยู่ตลอดนะครับ ที่ดิน สิบเอ็ด ไร่นะครับ โฉนดครุฑแดงนะครับ สิบเอ็ด ไร่ ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท ติดถนนเส้นหลัก รถวิ่งผ่านโดยตลอดนะครับ ลักษณะหน้าที่ดินนะครับ ไม่เกิน หน้ากว้างไม่เกิน หกสิบ เมตรนะครับ หน้ากว้างไม่เกิน หกสิบ เมตรนะครับ จากนี้ไปนู่นเลยเสาไฟฟ้า ต้นไม้นะครับ ตรงต้นไม้เนี่ย นี่พื้นที่ของเรานะครับ เหมาะการค้า นะครับ เหมาะการค้า อ่า ตรงนี้เป็นทางลงนะครับ ที่ดินนะครับ ตรงนี้ อยู่ในเขตตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ ก็จะมีรถวิ่งผ่านอยู่โดยตลอดนะครับ เหมาะทำการค้า ลงทุน ได้ทุกชนิดนะครับ อยู่ในชุมชนกลางหมู่บ้านเลย ตรงนี้ก็จาก ตรงนี้ก็ประมาณ ตำบลสระกระโจมก็ประมาณ หกกิโล เจ็ดกิโลนะครับ ดอนเจดีย์ก็ประมาณ สิบกิโลนะครับ อำเภอดอนเจดีย์ มีเสาไฟฟ้านะครับ ตรงนี้มีเสาไฟฟ้าแรงสูง เห็นไหม สวยนะครับ อยู่ในกลางชุมชนนะครับ ตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ สิบเอ็ด ไร่นะครับ โฉนดครุฑแดง โอเคนะครับ